แผนการบุคลากรโครงสร้างองค์กร ในการดำเนินงานตามแผนธุรกิจร้านนมสดคาเฟ่ของเรา มีผู้ถือหุ้นตามโครงสร้างองค์กรดังนี้ค่ะ นายทรงศักดา เป็นผู้ถือหุ้นที่รับผิดชอบผู้จัดการทั่วไป มีหน้าที่วางนโยบายในการบริหารภายใน ควบคุมและดูแลการผลิต ปฏิบัติงานด้านการผลิตและการขายภายในร้าน นางสาวพิชชามน ผู้จัดการบัญชี มีหน้าที่ควบคุมและดูแลบัญชีการปฏิบัติงานทางด้านการผลิตค่ะ นางสาวรวิวรรณ ผู้จัดการฝ่ายการตลาด มีหน้าที่ควบคุมดูแลการตลาดและการขาย การให้บริการกับลูกค้า อำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยภายในร้าน นางสาวดวงพรและนางสาวสุกัญญา ผู้จัดการฝ่ายวัตถุดิบ มีหน้าที่ควบคุมดูแลการจัดสรรด้านวัตถุดิบ ตรวจสอบวัตถุดิบให้มีคุณภาพ สด สะอาด และใหม่อยู่เสมอค่ะ สุดท้าย นายธนกิจ คงธนรุ่ง ผู้จัดการฝ่ายบุคลากรด้านการบริหาร มีหน้าที่ควบคุมดูแลพนักงานภายในร้าน ให้บริการกับลูกค้า อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า และดูแลความปลอดภัยภายในร้านค่ะ